ก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ลักษณ์ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของความฝันนะคะ แล้วก็ได้รวบรวมความฝันที่ทุกๆท่านนะคะ เขียนเข้ามาถามไว้นะคะ ก็รวบรวมมาสักประมาณ 10 เรื่องนะคะ ของความฝันแต่ละท่านนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านก็พอฝันเสร็จโอ้จะตีอย่างไรจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ บางท่านเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ แล้วก็ฝันว่าเครื่องบินตก ตรงนี้ใครก็แล้วแต่ที่ฝันแบบนี้นะช่วงนี้ค่ะอาจารย์ลักษณ์เน้นเลยค่ะระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ การเดินทางเนี่ยถ้าไปไหนมาไหนดูแลเรื่องของยานพาหนะให้ดี มันเป็นลางบอกเหตุอย่างหนึ่งค่ะนะการเดินทางจะเจอกับอุปสรรคปัญหา ใครทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ธุรกิจกำลังจะเจอกับปัญหาค่ะนะมันจะเกิดความล่าช้าเกิดขึ้น สิ่งที่เรามุ่งมั่น นะจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่ามันจะไม่ไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ มันจะมีการสะดุด มันจะอยู่นิ่งนะคะ ในกรณีที่ใครก็แล้วแต่ ที่ฝันว่าเครื่องบินตกแล้วมันไปหล่นในน้ำนะคะ เครื่องบินตกแล้วเสร็จแล้วเครื่องบินเนี่ยไปจมในน้ำนะคะ บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันสะดุดอยู่ มันติดขัดอยู่นะคะ คุณไม่ต้องกังวลอะไรมากนักแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการช่วยเหลือนะ มันจะได้รับการช่วยเหลือ จะทำให้ธุรกิจนั้นสามารถที่จะเดินต่อไปได้นะคะ สำหรับตัวเลขค่ะนะคะ ที่เราจะตีในเรื่องของเครื่องบินตก จะมีเลข2นะคะ เลข6 เลข8 เลข9นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกในเรื่องของคนที่ฝันว่าเครื่องบินตกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 10 ลำดับที่คนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ อาจารย์ลักษณ์กับทีมงานก็คัดมานะคะ เพื่อที่จะตอบกับทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะคะ ท่านไหนนะคะฝันเห็นอะไรและอยากรู้ความหมายของความฝัน ก็เขียนเรื่องราวมาที่คอมเมนต์ส่งมาค่ะ แล้วก็อาจารย์ลักษณ์กับทีมงานก็จะรวบรวมนะคะ ในเรื่องของความฝันในแต่ละความฝันที่ทุกท่านอยากรู้ค่ะ มาทำนายความฝันให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่อาจารย์ลักษณ์ขอให้ทุกท่านฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ